สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับโต๊สครับ ก็ มีเมนู นะ ก็คือว่าชื่อว่าอะไรนะมากาโดะนะครับผมจากรินบี้นะครับมากาโดะปกติจะเป็นรสชาติอื่นๆเป็น original เป็นโนริสาหร่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมีบาร์บีคิวมีอะไรอย่างงี้ด้วยเมื่อก่อนเคยมีอยู่พักหนึ่งสีส้มๆใช่ไหมมีสี่รสอันนี้มันแนวใหม่นะครับผมเป็นมากาโดะ ของเอ่อ featuring กับ Potato Corner นะครับนี่ครับมีน้องโตโต้ด้วย สวัสดีครับอ่านี่ตัวนี้ Potato Corner นะครับ อันนี้ก็มีครับอันนี้ก็มี สวัสดีครับผมชื่อโตโต้ครับอ่าโอเคมีตอนนี้นี่มันมีสามรสนะครับผมผม หามาได้สองรสอยู่ตอนนี้คือจริงๆอยากได้รสหนึ่งมากๆมันจะมีสองรสตอนเนี้ย คือสีออกเหลืองๆทองๆนี่จะเป็นรสทัฟเฟิลนะครับ ส่วนสีเขียวๆนี่จะเป็นอ่ารส sour cream นะครับและหัวหอมและหัวหอมด้วยนะ sour cream and onion อ่า <coughs> นี่นี่น่ารักน่ารัก อันนี้ก็มี อ่าอันนี้ก็มีนี่ด้านนี้อ่านี่มีราชาเลยใช่ไหมมีมงกุฎด้วย นะครับอีกหนึ่งสีส้มครับเป็นรสชีสนะครับแต่ยังหาไม่ได้นะครับถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีแต่ตอนนี้ผมยังหาไม่ได้ไม่ได้เลยไม่รู้ว่ามีขายที่ไหนบ้างใครรู้ช่วยบอกทีช่วยบอกผมหน่อยเถอะผมอยากกินจะแย่อยู่แล้วนะครับโอเค ของรสนะครับเอาไหนก่อนดี เอาไหนก่อนดี เอาทัฟเฟิลก่อนแล้วกัน ทัฟเฟิลก่อนแล้วกัน นะครับ ซองเขาดีมากๆเขาจะเป็น resealable zip lock นะหมายถึงว่า คุณสามารถแกะตรงนี้ได้เลยแล้วถ้ามันเกิดไม่กินก็ปิดได้เลยไม่ต้องเอายางมามัดนะครับ สะดวก ห่อละสามสิบบาทมีเฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น นะครับ ไม่ใช่ทุกสาขาด้วยบางสาขาก็ไม่มีด้วยต้องไปเลือกสาขาที่มีด้วยนะครับโหแล้วมันไม่มีไม่มีทุกที่ไงก็ต้องสุ่มเอาว่าตรงไหนมีก็ต้องไปเอาตรงนั้น โหกลิ่นหอมมากๆทัฟเฟิลนะครับ นี่ด้านหลังจะมี บอกอยู่ทัฟเฟิลนี่ครับ รสมาแต่แรกเลยครับ
อืม
นะครับเป็นรสทัฟเฟิลนะครับ อ่าไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ รส sour cream และหัวหอม นี่มีโลมีตัวด้านหลังด้วยนะครับเหมือนเป็นรูปภาพอะไรเงี้ย แกะเหมือนเดิมครับ resealable zip lock นะครับผมก็คือ เป็นแบบ zip lock สามารถ เอ่อกินแล้ว แกะแล้วแกะแล้วกินแล้วเก็บได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยางมัดอย่างที่ผมบอก มันก็ยังคงความกรอบของมันอยู่ ปลาเค็มหอมกลิ่น กลิ่นไม่โดดเท่าทัฟเฟิลทัฟเฟิลกลิ่นโดดกว่า คือกลิ่นออกแต่แรกเลย อันนี้นี่ รส sour cream และหัวหอมครับ อือหือ หอมจะเข้มๆอืม ของทัฟเฟิลจะนวลกว่า ไม่เข้มเท่าแต่รสมันจะดูแบบละมุนกว่าทางปลาเค็มและหัวหอมนะครับ อืม ไม่ได้ฝั่งนี้ดิอ่า ใช่แล้วก็ผมก็โผล่มาตรงกลางพอดี นะครับยังไงครับก็ฝากเพื่อนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง Toze Channel กันสักหน่อยนะครับผม T T O Z E เว้นวรรค C H A N N E L นะครับ และผมกำลังจะทำช่องใหม่นะครับมีโอกาสในอนาคตก็คือช่องกินกับโต๊ะเนี่ยแหละ นะครับก็คือจะเน้นของกินเอาไว้ช่องนั้นหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ยัง ยังขอพิจารณากันก่อนนะแต่ยังไงก็รายการก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเนอะไม่ได้ ถูกตัดออกจากสารระบบแต่อย่างใดนะครับยังไงก็ ช่วยติดตามรายการของผมด้วยนะครับทุกๆรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะ